สวัสดีครับ วิธีการดาวน์โหลดแพลตฟอร์มซื้อขายหรือแพลตฟอร์มเทรดนะครับผม นะครับของForex4Yoou นะครับผม นะครับหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับผมเลื่อนดูข้างล่างนะครับวิธีดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ เราก็มานะครับเลือกเลยนะครับผมว่าเราใช้ PC หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับผมเราเลือกคลิกอันแรกเลยนะครับ ตรงนี้ครับคลิกเลยนะครับ เขาก็จะมีครับกำลังดาวน์โหลดอยู่ฝั่งซ้ายนี้นะครับ คลิกที่ตรงลูกศรชี้ขึ้นนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกครับตรงนี้นะครับ คลิกเลย นะครับคลิก next เลยครับ รอให้เขาดาวน์โหลดสักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ คลิกตรงนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับผม มาแล้วนะครับ ที่จริงนะครับผมหลังจากที่ดาวน์โหลดมานะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่านะครับของผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วก็เคย เคยใช้งานแล้วนะครับผมทีนี้เขาลบออกแล้วก็ดาวน์โหลดมาใหม่ ระบบเขาก็เลยจดจำไว้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะพา setup นะครับผม setup เบื้องต้นนะครับผม setup กระดานนะครับ ตอนที่ผมใช้ผม setup ยังไงนะครับ ผมก็นะครับสมมุติเลือกตัวนี้นะครับของใหม่นะครับ ก็เลือก setup จากตรงนี้เลยนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวานะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เรานะครับ เราจะมี หลังจากที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ครั้งแรกนะครับ ตรงนี้นะครับเรามันจะเป็นno ใช่ไหมครับผมเราคลิกตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาคลิกที่ login นะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสนะครับ รหัสพอร์ตของเรานะครับผมแล้วก็มาเอารหัสพอร์ตของเราได้นะครับที่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นรหัสนี้นะครับผมคัดลอกไปวางได้เลยนะครับผม นะครับ เอามาใส่บรรทัดนี้นะครับ นะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ครับเลือกถูกแล้วนะครับ จากนั้นก็ คลิกล็อกอินนะครับ เดิมจะเป็นบัญชีนี้นะครับที่ค้างอยู่นะครับ ก็จะเป็นบัญชีที่ผมเปิดใหม่นะครับ ผมก็จะขึ้นมาตรง นี้นะครับ
Incoming mail.
ต่อมานะครับก็จะเป็นการ set up โปรแกรมนะครับผม นะครับ คลิกขวาที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็คลิกข้างล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกตั้งค่านะครับ หรือว่าเราต้องการกราฟสีนี้นะครับ ก็ได้นะครับผม ลองใช้กราฟแบบสีนี้ดูนะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนเฉพาะพื้นหลังนะครับผมต้องการใช้พื้นหลังสีดำนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่โอเคนะครับ ส่วนตารางนี้ครับจะเอาไว้นะครับ ก็ได้แต่ผมนะครับต้องการเอาออกนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เลือก time frame นะครับ M1 นะครับผมแต่แล้ว แต่ท่านที่ถนัดนะครับ ผมเลือก M1 นะครับ แล้วก็นะครับเราต้องการให้กราฟมันนะครับชัดขึ้นนะครับ ก็คลิก เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ต้องการอยากจะเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าต้องการอยากจะ คลิกออกนะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็ delete ออกได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้นะครับจะมีลูกศรเล็กๆชี้ลงอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็นะครับคลิกดูแล้วก็จะมีนะครับตัวให้นะครับ ซื้อขาย buy sell ตรงนี้ได้นะครับ นี้พอร์ตแรกที่เราเปิดมานะครับ ให้เราคลิก buy หรือ sell ก่อนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ set up นะครับ ผมคลิกเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ผมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จเราก็ สามารถ buy หรือ sell ได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องถามอีกนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ผมแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ จะเปลี่ยนมาพอร์ตนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็มาคลิกที่ login นะครับ ก็เข้ามาบัญชีนี้ได้เลย ส่วนบัญชีนี้ก็เป็นบัญชีที่ มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมียอดเงินนะครับขึ้นมา แล้วก็มีออเดอร์ค้างอยู่ออเดอร์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอน ลงโปรแกรม สุริยันจันทราหรือว่า เลข3นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูอันเก่านะครับ ตรงนี้ สุริยันจันทราก็คือจะเป็นเลข3บนจะมีตัวเลข3ตัวนะครับ จะมี1 2 3นะครับ ตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวเล็กๆเนี่ยครับจะเป็นเลข1หรือเลข2นะครับ เลข3นะครับ ในการใช้นะครับ ประกอบในการเทรดนะครับ ถ้าเลข 3 ล่างนะครับ เราก็กด buy นะครับผมถ้าเลข 3 ขึ้นบนแล้วก็กด sell นะครับผมนะฮะเราก็จะได้กำไรลงมานี่เราก็ตัดชิ้นได้นะครับ แล้วก็จะมี 2 อันนะครับเลข 3 แล้วก็จะมีนะครับกราฟตรงนี้นะครับ เพื่อไว้ให้ดูนะครับ ผมว่ามันขึ้นลงนะครับจะขึ้นสีเขียวสีแดงนะครับ สีเขียวขึ้นสีแดงจะลงนะครับ ดูประกอบกันนะครับสำหรับ ตรงแท่งเทียนนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการขั้นตอนการลง indicator นะครับ จะมีอยู่แล้วนะครับ ให้ไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ